สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนเฟืองเรือนไมล์ ยามาฮ่าเมด ตองหนึ่ง ขั้นแรกเราก็ ทำการถอดล้อออกมาครับ ก็ใช้กุญแจเบอร์ 14 กับ 17 นะครับ ถอดแยกชิ้นส่วนออกมา ต่อไปเราก็ จะมา ทำการดูว่านะครับ มีชิ้นส่วนอะไรบ้าง แต่ละชิ้นส่วน ทำหน้าที่อะไร สำหรับ ชุดเฟืองเรือนไมล์นะครับ เราก็ได้สั่งมาจาก Lazada นะครับ ก็ ถ้าไม่สะดวกก็หาซื้อแถวใกล้บ้านท่านก็ได้นะครับ ตอนนี้ ที่ผมซื้อมาเนี่ยนะครับ ในราคา 100 บาท นะครับ ชุดเฟืองเรือนไมล์ชุดนี้นะครับ ราคา 100 บาท ใช้กับอะไรได้บ้างนะครับ ใช้กับรุ่นไหนได้บ้าง นะครับ ก็รุ่นนี้นะครับ ก็จะใช้กับY 100ก็คือเมท100นะครับ Y 111ก็คือเมทตอง1แล้วก็ใช้กับอัลฟา นะครับ 3 ใช้ได้ นะ3รุ่น ก็ราคา 100 บาท เราแกะออกมานะครับ อันนี้ก็แกะออกมาจากถุง นะ แกะออกมาจากถุงแล้วเนี่ย มันก็จะประกอบไปด้วย นะ ชุดเฟืองนะครับ เฟืองตัวนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ เฟืองตัวนี้อีก1ตัว นะครับ ซึ่งเวลาทำงานเนี่ย เวลาการทำงานของเขา
4 โลนะครับวันนี้4กิโล50 บาทครับ4กิโล50 บาท8โล100ครับ8
การทำงานของเขาครับ เวลาเราประกอบกลับเข้าไปเนี่ย นะครับ ชุดนี้ก็จะอยู่แบบนี้นะครับ เวลาหมุน เวลาล้อหมุนเนี่ยมันก็จะขัด นะครับ ขัดแล้วก็ทำให้เฟืองเนี่ยมันหมุนไปนะครับ เนี่ย ขัด นะ มันก็จะขัดอยู่ในรูปไหนก็ตามนะครับ เดี๋ยวเวลามันหมุนเนี่ยมันก็จะ ตีให้เฟืองตัวนี้หมุนนะครับ ก็คือเขี้ยว2เขี้ยวนี้จะมาขบกับ2เขี้ยวนะครับ บริเวณนี้ พอมาขบกันก็จะทำให้เฟืองหมุนนะครับ ทำให้เฟืองหมุนเฟืองตัวนี้ก็เมื่อวางอยู่ก็จะอยู่ในตำแหน่งของการขบ นะขบก็จะขบลักษณะนี้นะครับ ขบนะมีการขบกัน นะตามมุมเอียงของเขานะต่อขบกันเนี่ย นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเห็นตอนที่เราใส่ไป นะว่ามันมีการขบกัน ขบแล้วหมุน ส่วนอีกด้านหนึ่งของเขานะครับส่วนอีกด้านหนึ่งของเขาเนี่ย มันก็จะมานะครับ เสียบกับที่สายไมค์เห็นไหมครับเนี่ยที่สายไมค์หมุนได้ก็เพราะชุดนี้นะครับ แล้วก็มีการปั่น นะครับปั่นเฟืองนะครับ เฟืองก็ต้องปั่นมุมนี้ นะก็จะมีมุมปั่นของเขานะครับหลังจากเราใส่ไปแล้ว นะมันก็จะปั่นให้หมุน นะครับอันนี้เราก็ได้รู้แล้วว่ามันมีชิ้นส่วนอะไรบ้างเวลาเราซื้อมาในราคา100นะครับ ก็จะมี2ชิ้นนี้แล้ว นะครับแล้วก็ ในชุดนี้ นะครับในชุดนี้ ก็จะมี เนี่ยเมื่อแกะออกมานะครับ นี่มันก็จะมาทดแทนกันนะครับเนี่ย กับเฟืองที่เราซื้อมาใหม่ นะครับอันนี้เฟืองที่แกะมาแล้วแล้วก็ที่หัวเฟือง จะมีแหวนอยู่1ตัวสวมอยู่ลักษณะนี้นะครับ นะสวมอยู่ที่หัว แล้วก็จะมีการล็อกด้วยนะครับเนี่ย เป็นในตัวล็อกกิ๊บพลาสติกสี่เหลี่ยม เวลาแกะเราก็ใช้ไขควงปากแบนเนี่ยงัดออกมานะครับ ก็คือมันจะอยู่ในลักษณะ นะครับเนี่ยมันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับใส่ลงไปนี่ นะครับเดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย นะเนี่ยมันจะอยู่ลักษณะนี้ นะครับอยู่ลักษณะนี้แล้วก็ มีกิ๊บล็อก นะครับเนี่ยกิ๊บล็อกเวลาใส่ไปก็เราก็ใช้ไขควงปากแบนนะครับเนี่ย เขี่ยกดเข้าไปเวลาเอาออกก็เหมือนกันนะครับ เวลาเราออกก็เอาไขควงปากแบนเขี่ย แล้วก็กดเขาเขี่ยไปเขี่ยมาก็จะหลุดออกมานะครับเนี่ยก็คือชิ้นส่วนของเขา นะ มีชิ้นส่วนแบบนี้นะครับแล้วก็ ตรงนี้เราก็เอาไขควงเนี่ยเขี่ยออกมาได้เลยครับมันก็จะหลุดออกมานะพร้อมแหวน ครับแล้วก็เวลาทำเราก็ต้องมี จระบีนะครับเอาไว้สำหรับ ใส่หล่อชุดเฟือง ด้วยนะครับแล้วก็ ไอตัวดัมเบรกตัวเนี้ยเราจะผ้าเบรกเนี่ยเราจะเอาออกหรือไม่เอาออก ก็ไม่ได้มีปัญหาแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราทำงานแล้วมันเกะกะ เราก็เอาออกได้เลย นะครับก็ไม่มีอะไรครับเนี่ยดึงแค่นี้ก็หลุดแหละ เนี่ยแค่นี้เองนะครับ นะ นี่นะครับเดี๋ยวเวลาเราประกอบนะครับนี่เดี๋ยวเราเริ่มทำการประกอบกันเลยครับ นะครับเริ่มทำการประกอบเราก็เอาของใหม่เลยครับเนี่ยใส่เข้าไป ก็แต้มจระบีสักหน่อยนึง นะครับ แล้วก็ เอาแหวนใส่ นะนี่เอาแหวนของเดิม นะครับมันจะต้องมีแหวนด้วยนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับ แล้วก็ให้มันลงเข้าไปใน ช่องของมัน มันก็จะ จบแล้ว นี่แล้วก็เขี่ยหมุนดู นะครับ นะก็จบแล้วครับเสร็จแล้ว นะกิ๊บเหล็กเราก็ทำการใส่ล็อกเลยครับ ล็อกกิ๊บเหล็ก มันก็ดูจะใส่ยากหน่อยนะ ครับแต่ก็เราก็ต้องใส่ให้ได้ นะครับ ถ้าจะใช้ครีม บีบได้ไหม ลงแล้วนะครับก็ เพราะว่ารูมันก็คับแคบหน่อยนะครับ พอรูคับแคบเนี่ยเราจะไปเอาครีมบีบก็คงจะ ยากนิดนึง ครับ อ๋อยังไม่ลงดีนะ เดี๋ยวก็ลองหาตัวช่วยดู นี่มัน เวลาเอาออกมันก็เอาออกยากหน่อย นะครับไอตัวคลิปเหล็ก ตัวนี้ ใช้ไขควงอย่างเดียวนะครับ ก็เอาออกได้แล้ว เอาออกเอาเข้าได้ เราก็ ใส่กดลงไป ครับใส่กดลงไปแล้วเนี่ยนะ อันนี้ก็จะป้องกันไม่ให้มันไหลออกมาข้างนอก นะครับ แล้วก็ ที่บริเวณข้างใต้นี้เนี่ยจะมีแหวนอยู่หนึ่งตัวนะครับ จะเป็นแหวนแบนๆนะ อันนี้มันติดจระบีอยู่นี่ นะครับ นี่ จะต้องมีแหวนแบนๆแบบนี้ตัวหนึ่งนะครับ ใส่ลงไปก่อน หลังจากนั้นนี่เราก็เอาตัวนี้ใส่ลงไปครับ เห็นไหมครับเนี่ย พอเวลามันหมุนเห็นไหมครับเนี่ยล้อมันหมุน พอล้อรถหมุนเห็นไหมครับ เฟืองก็จะหมุนไปด้วยเห็นไหมครับ อันนี้เราก็แต้มจระบีช่วยสักหน่อยนะครับ แต้มจระบี ใส่เข้าไปหล่อลื่นเขาสักหน่อยนะ เพื่อลดการสึกหรอ เราก็ให้หมุนคล่องๆหน่อย นะครับ เหล็กถูกับเหล็กมันก็ย่อม มีความชำรุดนะครับ เราก็ ใส่จระบีเข้าไป ช่วยเสริมให้เขาหน่อยหนึ่ง นะครับเขาก็หมุนไปครับอยู่ในนี้เขาก็หมุนเข้าไป ครับเนี่ยอันนี้เท่ากับเราก็ประกอบเสร็จแล้ว นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับแค่นี้ก็เราก็นำไป ประกอบ กลับคืนได้แล้ว นะครับก็อันนี้ก็ นะเราก็ได้รู้หน้าที่รู้การทำงานรู้ชิ้นส่วนแล้ว นะครับก็ นะ ขอ จบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ